อยากรู้จัก
จบแล้วพี่น้องตอนนี้ครับ
ไม่คิดเจอปลาคอ
น่ารัก
ตอนนี้
ใหญ่
ตอนนี้หลังเวทีอุ่นอัวแล้ว
แมน
นี่หลังเวที
ผู้หญิงเป็นองค์หญิงผู้ชายเป็นมานะ
พี่โจถ่ายรูปนั่นแน่
โจ
ไม่เอาไม่เอาไม่ออกสื่อเฮ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวแบบไหนอีก
โกกี้
อ่า
ไม่ไม่ออกสื่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
พี่โจถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายรูปกับถ่ายแฟนคลับหน่อย
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแฟนคลับแม่ลี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไม่ได้ใส่อ่ะ
แม่ถ่ายให้หนูหน่อย
จะไม่ได้ใส่นี่ให้เขาถ่ายให้เขาส่งให้ก็ได้
ไหน
ถ่ายนุ่น
สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ่ายนะจังไปแบบนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เป็นสมเลย
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
ค่ะ
อุ้งอิงไปใส่อ่ะ
ก็ขาดไม่รีเนาะขาดไม่รีไหม
แมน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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเข้านี่ล่ะ
เดี๋ยวก่อน
สุดยอดเลยวันนี้คนเนี่ยเอียดอีกคือเอา
มึงเจอก็กวดจะกลับบ้านได้คุย
สุดยอดวะ
หมู่บ้านวันปลา
กับมุกคุยกับ
พี่โจเชื่อไหมเมื่อคืนอยากไป
กระป๋อง
ไม่ได้ไปกินข้าวกับใครเลย
นี่อันนี้ผู้เทเบียร์พี่น้อง
ไลฟ์สด
เป็นรถอยู่สามรอบหมู่บ้านนี่
ไม่ เจอไลฟ์สดก็เลยไม่ไปเลย
ไม่ได้เงยหอดหนา
ครับทีมงานป่าช่วยครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เยี่ยมยามไม่เยี่ยมยาม แม่ถ่าย
คนออกเยอะแยะไม่รู้เลยจะเลือกอายใครก่อน
ว่าติดตายกันเลย
ใช่เนี่ยผู้ใด
ใช่ใช่ก็ผู้เบาไอ้แน่
เอ้ยเจซาซาขาดแต่ไม่ใช่ลิลลี่เนาะ
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ลิลลี่อยู่สกล
เมื่อนั้นเราไปเด้า
เด้อ
อยู่
อยู่หน้าห้านอยู่สกลผลมื่อนั้น
ว้า
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อโอ้ยผู้ใดซื้อไทยให้แน่
มวนครับมวนแน่
ผู้ใดซื้อไทยให้แน่เนี่ย
เดี๋ยวไปทางให้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยอย่าใส่พี่โจผู้ใดเปิดให้
ไทยเองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอันนั้นแหม
คือคือคนจนน่ะนะก็ต้องพับเรือให้นะ คนจนอายอายคนรวย
พ่อไทยให้แน่
โอ้ยอย่าพูด
อายคนรวยอายคนรวยนะ
มาไทยให้หนูแน่
คนจน
โอ้ยไม่มีคนจนมีคนไม่มีคนรวยดอกอยู่ตรงนี้มีแต่
เอาดิ
อายคนรวย
ไม่เอาเอาเอาพร้อมเพย์มาสิพี่บอก
เฮ้ย เฮ้ย ตัดเลยนะ ตัดเลยนะอ้วน
เอาพวกเอาพี่เอาพร้อมเพย์ไหม
พรุ่งนี้เจอกัน อ่าเออ
ไม่งามไม่งาม
แมนแมนแมน
บุกหลังเวทีเลยค่
ศูนย์วิจัย
พ่อแล้วมะ
จุฬาภรณ์
ะ
พ่อแล้ว
ได้ครับบอกโอ้ยมวนครับมวนแน่
นายแกมาหาอยู่พี่เลยบ่ไป
โจ
อ่าอยู่
ขอบคุณค่ะ
เลิศอีหลี
อยู่หลัง
พี่โจ
ไกลกันเลย
เด้อขาดไม่รีเนาะ
เออสงสารแม่ลี่ไม่ยอมขึ้นมา
อ่า ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์เลย
ไม่ไม่รีแกไอ้นี่
ไปรับรางวัล
โอเคไปถ่ายรูปกับหนุ่มโจไหม
เขาถ่าย
อ่า ถ่ายไปไม่ไรก็ถ่ายอย่างนี้มันยูทูบเบอร์ก็มีถ่ายทุกช่องอยู่แล้ว
ถ่ายมาเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องมะนาวอยู่ใส่ลงมาหรือยัง
เขารู้ว่าหนูไม่ยอม
ถ่ายต้องถ่ายสมบัติถ่ายข่อยเป็นสมไม่เข้าใจบ่พี่น้องต้องถ่าย
มานะไปไหนแล้วล่ะ หนุ่มมานะไปไหนอ่ะ
อ่า โอ้
น้องนนท์
ถ่ายไม่เป็นไรทุกช่องทุกช่อง
อะไรนะครับ
มานะอยู่ไหนอ่ะ
มานะอยู่กับมานีปิติวิระชูใจอยู่นู่นแหละ
มานะอยู่โน่น
ครับ ไปเดินไปหาเลยครับ
ขอบคุณมาก
ไปมานีเดินไปเลย
พี่ป๊อกกี้มาก็คือนี่ล่องเป็นเรือล่องเรือหารัก ล่องเรือมาหารัก
ไม่ไม่เอาเพลงอันนี้ คิดถึง คิดถึงไอ้คนงามที่อยู่บน
เออ
คิดถึงหน้ามนต์อะไรนะ ที่ตัวเองเคยร้องเนี่ย
คิดถึงบนบ้านแฟน
เออเขาชอบเพลงนี้
ไม่พบแม่ตาซ่อนแลนเออ
ตัดหน่อยนะ พี่นนท์
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดคือลง
ตัดเฮ้ย
ช่องนี้คนติดตามเยอะคนชมเยอะ
เฮ้ยแต่เจตนาเจตนาดี
ครับ
เจตนาดีไม่มีอะไรซับซ้อน
อ๋อเอาเอาเอาอีกแล้วโอ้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 
เมา
ไม่สบายดีครับพี่ปุ๊กกี้ไม่เจอกันนาน
บอกให้บอก ไม่บอกให้เลี้ยงเบียร์ทำไมไม่ออกบอกว่า
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องผมคุยกับแขกเพื่อนพอน้องพี่เอาลิลพี่ลิลลี่ทำไมไม่เห็นไม่เห็นมา
ไปตัดอ้อยกระเทยตัดอ้อย
กระเทยตัดอ้อย
เป็นกระเทยตัดอ้อยอ่ะนั่งสินั่งนั่งนั่ง
นานๆนะครับไม่ได้มาเยี่ยมเยียนพี่สาวนะครับพี่ปุ๊กกี้อ่าเรามาเอิญข่อยจำเจ้าอ้วนปีก่อยปี
อ้วนนั่ง
เออ
ก้อนข่อยอ้วน
เออ
อะไรนะอย่างว่าวอย่างเกาะ
ผมผมผมเริ่มอ้วนยัง
คือรอแถวคนคนรวยแล้วคนดัง แล้วคนลืมเฮาด่ะ
โอ้ยสาธุ
เอารักเหมือนเดิมวะ
อันสาธุนี่คือให้ว่าดังให้ว่ารวยกันเนาะแต่ว่าให้บ่ลืมบ่ลืมหรอกครับลืมไม่ลืมไม่ลืมตีหน่อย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 อะมันได้ตีไปกินแล้วเด้
น่ารัก เขาสวยไหมไม่
เอาให้สองพันไปกิน
คือมาย่องมางามแน่คือมาย่องแน่
รถมีได้ตีน้อย
จ้างามผมว่าบโจโลกฟ้ากันแมันพี่ปุกกี้แต่ละงามบักคักเลย
นั่งทุกนางอายบอก
หยอกพี่สาวหยอกหยอกจะอายใครคนตั้งเยอะแยะ
คนดูเป็นแสนจะอายทำไม
ใช่
พี่นนท์พอแล้วเราไปถ่ายคนอื่นเถอะ
เอารู้จักนนท์ด้วย
เอ้าเสี่ยนนท์น่ะ
โอ้สิ
คนคนหนังคนทบอคนบอบอบอ
เสียนนท์และเสียเฉยเสียชา
อายคนนี่ไม่แม่ต้องเห็น
อายทำไม
คนทบอหนองคายต้องเห็นนี่นี่อายคน
เอาก็เห็นก็เห็นไปเลย
ไม่อายคนอยู่
อันนี้คือซุ่มมันเห็นว่าไปอยุนาชบยี่นาลงมันมุสลิมไอ้เรื่องเนี้ยที่เห็นว่า
ว้าย
หาเว้าหลาย
ยี่นาลง
ศพฝรั่ง
เออเนี่ย
เออ
อยู่หนาแม่นดิ โอ้ยเหนื่อย
คนรวยล่ะ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
เราแต่งตัวนะพูดถึงเราแต่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนจะเล่าฟัง
ม่วนบ่เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
มวน
เจซาซา
พี่พี่นนท์อย่าเพิ่งถ่ายได้ไหมอย่าเพิ่งถ่ายถ่าย
ปิดวงปิดวงไปตลอด
ปิดโปงจะไปค่ะ เดี๋ยวพาแฟนคลับไปสัก
คน คนท่าบ่อบ้านเขาอะ
ร้อยคน
จากที่ไม่เคยแบบอะไรเลยย่าเขาอะรู้จักตัวเองก็บอกว่าว่าอยากเอาเลของค์จริง
อุ๋งอิงมาแล้ว
อะไรโน่นนะอ้วนคือดังมากแบบ
อ๋อ เออ
อย่างวะเฮ้ยพี่นนท์ด้วยความเคารพอ๋อ
ไม่เป็นไรคนดูต้องเยอะแยะ
นี่
อายทำไม
มัน
ไม่ไม่
ยิ่งเต้นยิ่งอ้วนเนี่ย
แม่นบ่
เต้นยังไงให้อ้วนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกำลังจะคุยงาน
แฮงเล่นแฮง
พวกหูยาง
เดี๋ยวคุยงานเพิ่นมากงานมันคุยงาน
แฮงอยู่แฮงอ้วนไปก็ได้
เอาไม่คุยกับเขาแล้วเหรอ
คุยเดี๋ยวพอดีคุยกับ
อ๋อเขาจะคุยงานกัน
ให้
ทีมสปอนเซอร์
ให้เขารอคุยหรือให้เขากลับบ้าน เอาว่าดีๆ
ไม่คุยงานกันอยู่
ให้เขากลับบ้านใช่ไหม
ไม่ได้ ฮะ
ให้เขากลับ
ไม่กลับมางานเราก็รอก็ได้
พรุ่งนี้สระบุรี
หาโดน ดัดละ
โอเค พรุ่งนี้สระบุรีไทยวัสดุไปไหม
อะไร
ไปไหมล่ะ
ไป
ถ้าแฟนขับตัวจริงต้องไป ขับรถไปเองเลย
พี่นนท์ใครมาถ่ายเยอะจังอ่ะอ้วน เขาไม่
ไปสวยไม่แคร์สื่อ
ไม่ไม่แท้
ไอ้ต้าอ้วนตีน่ะ
ไอ้เต้าอ้วน ไอ้นอนเขารักตัวเองมากนอนนะพี่นอน
ไปแล้วเสื้อไว้
เต้าแจ็คว่าไงเต้าแจ็ค
พี่นนท์สนิทกันตั้งแต่พี่ยังไม่มาอยู่ตรงนี้
เหรอ
เออรวยแล้วก็
สาธุขอให้สมพรสมพรนะ
โอ้ยอายคนเนี่ย
ให้ได้ติปเพิ่นไพ่เรือมาล่องเรือมาหารักสักคนนั่นเห็นป่ะเดี๋ยวเห็นป่ะเดี๋ยวก็ย่องเดี๋ยวก็โอ้ใครได้สิเป็นศพแล้วโอ้
รู้แหละว่ารักอ้วนเอามามามากอดกอดให้คอยไหม
จ้าจ้าเออเออ เอาโอ้โอ้เออเออโอ้จ้าจ้า
ให้ดูรู้แหละว่าดีใจเอา
จ้าจ้า
ให้คอยรู้ให้กลับเอาเว่าดี
เออโอ้สับปีสัมปูสัมปุยเหรอใครโค้งมาเค้งมาค้างโป้งโลเปงเลงปางลางเออเออเออโอเคนะ เดี๋ยวผมคุยกับพี่ๆน้องๆ
ๆให้เขากลับบ้านไหนอะ
ผู้ดูแลเออถ้าไม่กลับบ้านก็นอนอยู่แถวหน้าเวทีดีก็ได้ไม่มีใครว่า
โอ
เดี๋ยว้ไม่เป็นไรจ้า
บดูรักกันเนาะ
จ้า
ให้นอนให้นอนแถวนี้บอก
บอบ บอบอมันขึ้นคนหลายบ่มีหมองเต้นเลย
บอโอ้ยไปนอนบ้านโบราณ
บ่หนูเบิ่งได้
เนาะ
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวฝากพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่ยี่สิบเจ็ดโอ้
หัวใจเดียวกันไปเลย
มือเจ้ากินดองอายเสียห้องใส่งานว่าผู้หญิง คนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัว เคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่
คนสวยเนาะ
เบ้ยคนสวยคนสวย
นางเอกเอ็มวี
เคยเป็นคนหลายใจหักใครบ่ฮักจริงสิสาบ
สวยเลือกได้
สิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้ง เพราะในชีวิตจริง
อันนี้อันหยังเพลงหยังลบบ่เท่ว่ะ
มันจบบ่เท
ลงลงติ๊กติ๊กตอกแห่ได้ลงลงแห่แล้ว
ดอกเด้ อ
อันนี้คือจบ
ลบบ่เท่
จบแบบประเทศมา
แม่ฝากแชร์ด้วย 27 นี้
เอาเอาจบแบบเท่ๆโลด
ขอขอเพลงกระเทยนอกสมรสได้บ่
เพราะอายน่ะมีเมียแล้วเพราะอายน่ะมีเมียแล้ว
เอาเข้มที่พาพี่น้องซ้ำนี่ครับ
ไปปวดหัว
หาหลอก
โดนไปปวดหัวเออไปปวดหัวอะไร
สนิทกัน โอ้ยพี่นนท์มาล่างไข่อายอายคนอายคนนะ
ไอทำไมคนดูต้องเป็นแสนนู่นน่ะเย้ยเอ้ย
อายอายแบบอ้วนอาย
คนชมต้องเป็นแสน
จะนอน
คือเจ้ากินดองง่ายสิห้องใส่งาน
เจ้า เมียงามแท้
เอาเอาเอา
เจ้าก็ได้เมียงามเลยอาย
เอาเต้นล้ำแล้วปะเนี่ยงามป่ะ
งาม
เอาลีลาดแล้วปะเนี่ยเอา
ไปขอได้บ่
เอ้ย โอเคเนาะพี่ปุ๊ก เดี๋ยวผมขอคุยธุระกับ
เขาให้เขากลับบ้านไหม
จ้าจ้าจ้า
ให้เขากลับบ้านหรือให้เขาอยู่มาจับมืออย่าง
จ้า
เอาโอเคครับพี่น้องครับมวนมวนๆ
นั้นเนี่ย
พญาลีมามากันเด้อพญาลีเด้อพญาลี้
โอ พี่ลี
ไอ้
คิดฮอดพญาลีเด้อ
เอาเล่นสูงเล่นสูง
เนาะตาลี